นี้จะมาเล่นแมปหนีตำรวจคุบแบรี่นะครับ นี่เลยครับอัปเดตแบบคลิปมันนะครับ ก่อนที่วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วสามารถไปชมกันได้เลยนะครับ มาดูกันว่ารอบนี้จะผ่านหรือเปล่า นะครับ ที่จริงตอนนั้นผมถ่ายไว้ไปแล้วรอบนึงแต่ว่า คลิปมันไม่ดี นะครับโอเค จะเล่นแบบมุมมองที่สามนะครับ ก็คือมันจะเล่นง่ายหน่อย โอเค อย่างแรกนะครับเราต้องหนีจากตำรวจผู้ชั่วร้าย เอ จะไต่ตามนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเพื่อน ว้าวได้เงินมาเยอะมาก ลงไปดิ เก็บเงินก่อนนะครับ เข้าไปไม่ได้เออสวย ปึ๊บ มาทุกคน ทุกคนรอผมแป๊บนึงนะครับ ไว้ปิดประตูบ้าน เอ้เพื่อน ไปไหนดีเพื่อน อ๋อทางนี้ เดี๋ยวเพื่อน มา สวย ปึ๊บ ปึ๊บ ไปได้อย่างสวยงาม เอ้ามันคืออะไร มันคืออะไร นี่ ลงไปครับ ถึงเรียบร้อยแล้ว สถานที่เราต้องหนีตำรวจเพื่อนไปรอบมันก่อนเลย สวย หนีรอดไหม มันขึ้นบันไดไม่ได้นะตำรวจ เอาไปได้แล้ว ตอนนี้เพื่อนเราไม่รู้เป็นไงบ้าง บางคนชิวๆครับ ดังนั้นผมจะแอบมักง่ายไป ตรงนี้คืออะไร ถ้าเกิดซื้อมันต้อง สรุปคือยังไงเนี่ยทุกคนแบบพวกนี้มันหลอกเอาเงินอ่ะ ห้าร้อย robux เลยนะประเด็นอ่ะ วี ไอ พี เฮ้ย เอ้ย มันเห็นลาวา มันมันน่าจะอัปเดตนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง อยู่ที่ห้องน้ำแล้ว มาเอาเงินก่อน สวย เอ๊ะได้เงินมาเยอะ เฮ้ย มา เราจะออกไงเนี่ย สรุปคือเอาไง อ๋อผมรู้แล้ว ไม่ให้เราทำอะไร เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนเก็บเงินก่อน มาในที่สุดเราได้มาอยู่ที่ลาวาแล้ว ซึ่งเราก็ไม่รู้ดีใจไปทำไม ครับ ไอ้ที่หน้ามันจะเล่นแบบในโทรศัพท์ วย เพื่อนเราอยู่นี่ไง มา เราเงินเกือบร้อยบาทแล้ว มาดูกัน รอดหรือเปล่า ไประวังครับ ผมเป็นคนไม่กลัวแมป roblox อ่ะมาสิ ผมชอบโดนอ่ะ โอ้ย ลงผิดช่อง ระวัง ไปเพื่อนระวัง เวรกรรมตามสนองนะเพื่อน เพื่อนเราโคตรโปรอ่ะ เฮ้ยอย่างโปร โอ้ย มันโคตรเฉียดเลยทุกคนเมื่อกี้ ระวังให้ได้ ระวังจะเฉียดหรือไม่ เฮ้ยไม่เฉียดแล้วนะ ระวังครับ สวยขึ้นมาได้ บาย อืม มันชิวอยู่มันชิวอยู่ สวยแล้ว สวยแล้วทุกคน สวยแล้ว หนึ่งสามรอบ วาย ตกใจหมด ใจ ตำรวจขึ้นไม่ได้แล้วทุกคน อ่าระวังนะครับ จะได้วะ เลย อ้าว ไม่ต้องกลัวแล้วนะไม่กลัวโดนจับ เอ้ย ไปถึงสถานที่จริงแล้วเว้ย มาครับ อย่างแรกคือนิ่งก่อนนะครับ มาครับ โตกันเลย คล้ายๆแบบมีโรงเรียนเลย ตอนนั้นไม่รู้ว่าทำไม ผมถึงมีแบบโรงเรียนสองแบบ นะ เฮ้ย ยิงก่อนเพื่อน ครับ มา จึ๊บ มาครับ จึ๊บ มา ดูดิตอนนี้เวลาตอนนี้ อึ๊บสวย เฮ้ย มา ตอนนี้เรามีตังค์ร้อยเจ็ดสิบบาท ซึ่งไม่ได้สำคัญอะไรเลย นะครับ โอเค เอาเพื่อน ยังสุดอะ เพื่อนจะเอาไปวางไว้ตรงไหนเพื่อน มา ขึ้นไปได้ไหมโอ้ยไม่ได้ ฮึบ มาได้แล้วทุกคน บ่อยเพื่อน เพื่อนเรามาอย่างเฟี้ยวอะ แค่จะมาเอาตังค์ ไอ้ควงช่วยฉันด้วย ว้ายตก ตกตาย ช่วย โอ้ย ไอ้หัวเหลือง สวย อย่าเอาอีกนะ เออ ปึ๊บ มา มันนี่คืออะไรเอ่ย เราเงินก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ขึ้นมาได้แล้ว ว้าย ตกตายอีกแล้ว โอ้ยเกือบตาย ใจหายหมด มาได้แล้วนะอย่างสวย ปึ๊บโอ้ยเพื่อนอย่าเบียดสิ สวยเพื่อน ไอ้ที่อย่าฟรีด้วย เออ คนมันลวงจริงๆเลย อย่างสุด ดูดิหมุนแต่ละก๊อกอะ เออ มา เรียบร้อยนะครับ เราหมุนไปแล้วใช่ไหม โอเค ปึ๊บ โอ้โหมีมันเพียบเลย ให้เรานะครับ มา โอเค เดี๋ยวจัด อืม ปึ๊บ มา เอ้าตาย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเออ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอืม มันต้องอย่างนี้ ขึ้นมาได้ แล้ว นะครับ โอเค มา โอเค หนีเร็วทุกคน หนีเร็ว หนีเร็ว จะตายเร็ว จะตายเร็ว สวย ยิง สวย ตายไปที่เรียบร้อย อุ้ย บอสระเบิด อือหือ แบบนี้ กินกับข้าวกันไหมจ๊ะ เออทุกคน โคตรเฟี้ยว มา โอเคครับทุกคน เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราต้องระวังก่อนทุกคน เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคน เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนโอ้โหสุดท้ายมันก็ตกลงมาตาย มามามา โอเคครับทุกคน สไลด์ที่เรือลงมา มา ปิ๊บอืมมาได้สวย อยู่บนอากาศครับ โอเค มา โอเคมันจะไต่ขึ้นไปนะ ย้อมสีตั้งไหน เอ็กซ์ อืม ชิดมุมไว้ก่อน มุมไว้ก่อนดีครับทุกคน ดีครับทุกคน ระวังระวัง ตาย โอเค อึ๊บ มา อึ๊บ โปรครับโปรครับ ผมขึ้นอย่างโปรเลย เล่นสเต็ปอย่างโปรอ่ะ ขึ้นมาได้แล้ว มา เงินมึงเก็บทุกที่อ่ะ เฮ้ย ไม่ออกไม่ได้ ผมว่าใกล้จบแล้วนะแมว เอาจริงอ่ะ เรียงไง ไปไหนต่อ อืม โอเค ล้มครับ อุ้ย ร่วง มีสำรองไหมนะ โอเคมีสำรองครับ อืม อีกแล้ว อ้าว อ๋อ ยังไม่ใช้แค่อันเดียวก็ได้นะ โอ้ไม่อะ ใช้ไม่ได้ทุกคน เอาไงดี ด้านบนก็หมดแล้วอ่ะ ปึ๊บ อ๋อมันจะมีเพิ่มอีกทุกคน เมื่อกี้ผมนึกว่าผมจะสิ้นหวัง เกือบไปแล้ว ทำไมเราว่าระวังตัวอีกเนี่ย เกือบไป มา มันไกลอ่ะ มันรู้สึกว่ามันไกลอ่ะ เข้าใจไหม อ่า ตายแล้ว โอเค สวย ไปได้สักที มา โอ้ดูอิสรภาพแล้วเว้ย ยิง สวย ระวัง อย่าเพิ่ง ระวัง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้โหรู้สึกว่าตาย อย่าบอกนะ ต้องยิงบอสใหม่ นี่ อัดรัวๆอัดรัว รัวรัวรัว โอ้ยเสร็จแล้ว โอ้ยเสร็จแล้ว ระเบิดละ ระเบิด ระเบิดละ ไป จะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ย ไปซะ สวย ตายอย่างเฟี้ยว ในที่สุดเราก็ผ่านแบบนี้ ไปได้อิสรภาพแล้ว ยู ไปเที่ยวไหนกันต่อดี อืม อืม เอ มา เฮ้ยแมปรถ ดีอยู่นะ มา อืมเรียบร้อยสถานีบริการน้ำมัน อืม ไม่ได้เปิดง่ายๆหรอก เฮ้ย มันยังไม่จบอีกเหรอ เฮ้ย อ๋อเป็นแค่นี้นี่เอง ก็มานี้สำหรับคลิปนี้นะใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย